อืมเหมือนโดนจุดอะไรสักสักสักอย่าง แต่แต่ใช่แต่ใช่
จุดอะไร
จุดไม่จุดนี้มันจุดลมสำหรับบุรุษ
นี่
อ๋อเห
โดนเข้าแล้ว
คือ
รอ
คือหัวเหน่าเนี่ย
อืม
มันเป็นจุดสำคัญของผู้ชาย
อืมอืม
ที่หลั่ง ไวจนเกินไปอ่ะ เขาต้อง ได้นวดจุดเนี้ย
งั้นแม่ช่วย
มันนะ
งั้นแม่ช่วยกระทืบจุดนี้ให้ผม
มันมันมันจะเป็นพังผืดไง จุดเนี้ย เนี่ยจุดหัวเหน่าเนี่ย
อืม
เวลาโกยท้องอ่ะถ้าเราไปนวดเนี่ยเราให้หมอเขาโกยท้อง ถามเขาว่า โกยท้องเป็นไหมครับ ช่วยโกยท้องให้ผมด้วยเวลาเก็บไว้ให้โกยท้องหน่อยนะครับ
ก่อนเหยียบก็หาจุดสะดือให้ดีก่อนนะคะ
หาจุดสะดือก่อน
แล้วคือต้องเหยียบตรงไหนอะ
เลยสะดือ
เลยสะดือขึ้นมา
อืมตุบตุบแต่ละ
สามนิ้ว นี่ประมาณนี้นะคะ อย่าเหยียบตรงสะดือนะ
อย่าเหยียบแรงเนี่ยกดไปเบาๆ
เราตุบตุบแล้ว
แล้วก็ ทำเป็นกากบาทน่ะ
อืม สี่ทิศ
ตีที่
รอบสะดือนะคะ ห่างออกจากสะดือมาประมาณสามนิ้ว แล้วแต่คนนิ้วใหญ่นิ้วเล็ก ถ้าคนนิ้วใหญ่ก็สองนิ้วพอนะ เป็นไงคะ พูดคุยได้นะ ลมจะได้ออก พูดไม่ออก
น่าจะคุยไม่ได้
เมื่อกี้ตอนจิกเส้นก็คือใช้หัวนิ้วโป้ง
หัวนิ้วโป้ง อันนี้ก็ผ่อนคลายก็เอาส้น
อืม
วงฟาง วงฟางเอาส้นเท้า
โกยท้องนี่ ช่วยหลายเรื่องใช่ไหมคะ
ในเรื่องค่ะ
อย่างเช่น อะไรบ้าง คุณแม่นี่ถนัดเรื่องโกยท้องมาก
ท้องผูก ถ้าท้องผูก เนี่ยจะดี
ท้องผูกมีลม
มีกรดแก๊ส ปัสสาวะ กระปิดกระปอย
อืม
ปัสสาวะไม่สุด
อืม
ปิดหัวนมไหมคะ
ปิดสักหน่อยก็ดีนะคะอุ้ยอุ้ยอ้าย
อ่ะปิดหัวนมซะหน่อยก็เดี๋ยวจะประเจิดประเจ้ออ่ะ เป็นผู้ชงผู้ชายจะมาโชว์นมโชว์ต้ม
อืม อืม จะเห็นไหมนะ
ขอน้ำมันหน่อยค่ะข้างโน้นน่ะ <laughs> มือกล้องขอน้ำมันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หมดเลย พอไหมน่ะพุงใหญ่ด้วย
ไม่น่าพอนะ
เนี่ยเทนี้เพิ่ม ถูกขวดหรือเปล่า
เอาน้ำมันพืชมาให้ อันนี้เป็นน้ำมัน grape seed ผสมอะโวคาโดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะนี่ถ่ายอินอีกแล้ว
อื้อหือ ของเขาดีจริงๆนะคะคุณ
อืมไม่ต้องอาบน้ำนะคะเสียดาย
แปรงฟันแล้วนอนนอนเลยค่ะวัน่นี้
ใช
จริงนะ
น้ำมันบำรุงผิวนะคะ
น้ำมันแพงด้วย
อืม
เวลาลูกค้ามานวดเราก็แนะนำให้ลูกค้าไม่ต้องอาบน้ำ ให้มันซึมเข้าไปก่อน เพราะว่าเป็นน้ำมันจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีอันตรายไม่แพ้ ถ้าเป็นน้ำมันสังเคราะห์ก็อาจจะแบบ แพ้ได้นะ บางคนแบบไปโดนน้ำมันสังเคราะห์มา เล่าให้ฟังว่าแบบว่าเป็นผื่นขึ้น เป็นผื่นแพ้อะ เวลาจะนวดต้องแบบ ใส่ใจเรื่องน้ำมันด้วยนะคะ แต่น้ำมันอันนี้มันมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ พอนวดแล้วมันก็จะซึมเข้าไป ถ้าเป็นน้ำมันสังเคราะห์เนี่ยมันจะแบบไม่ซึมเข้าผิวค่ะ มันจะเหนอะอยู่อย่างนั้นแหละ ใช้ส้นดันมาปลายเท้าจิกกลับ เหมือนมือเลยนะคะ
เหมือนมือแต่มัน คนละแบบ
ได้เต็มเต็มอ่ะ ได้เต็มเต็มกว่า
มัน นุ่มนวลหนักหน่วง
อืม ต้องระวังซี่โครงนะ ไม่เลอมั่งเลยเหรอ <laughs> พี่เปิ้ลเลอแล้วเลออีกเมื่อกี้ ลมเยอะ อืม
ถ้ามันจะลมมันจะออกมันจะไม่ออกด้านบน
อันนี้เป็นลมเบื้องล่างนะคะ
อืม
อีกคนนึงลมเบื้องบน ลมเบื้องสูง อันนี้ลมเบื้องต่ำ
อยากได้แบบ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 ไหน
ปวดฉี่หรือเปล่า <laughs> ลืมถาม
อ๋อก่อนมาฉี่ละ เห็นลายกล้ามท้องผมเลยไหม
อือหือ
ไม่มีเลย
รวมกันเป็นมัดเดียวแล้ว
อืมเหมือนโดนจุดอะไรสักสักสักอย่าง แต่แต่ใช่แต่ใช่
จุดอะไร
จุด ไม่จุดนี้มันจุดลมสำหรับบุรุษ
นี่โดนเข้า
อ๋อเห
คือ
แล้ว
รอ
คือหัวเหน่าเนี่ย
อืม
มันเป็นจุดสำคัญของผู้ชาย
อืมอืม
ที่หลั่ง ไวจนเกินไปอ่ะ เขาต้อง ได้นวดจุดเนี้ย
งั้นแม่ช่วย
มันนะ
งั้นแม่ช่วยกระทืบจุดนี้ให้ผมครับ
มันมันมันจะเป็นพังผืดไง จุดเนี้ย เนี่ยจุดหัวเหน่าเนี่ย
อืม
เวลาโกยท้องอ่ะถ้าเราไปนวดเนี่ยเราให้หมอเขาโกยท้อง ถามเขาว่า โกยท้องเป็นไหมครับ ช่วยโกยท้องให้ผมด้วยเวลาเก็บไว้ให้โกยท้องหน่อยนะครับ เพราะว่ามันดีสำหรับผู้ชายทุกคนเลยเรื่องโกยท้องอ่ะ นกเขาจะขันจุกรู
เอ๊ะนี่เอง
นั่นมันไก่
อ๋อ
เขานวดให้นกเขาขันไม่ใช่ให้ไก่ขัน
อืม
เดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ดู คือบริเวณนี้ ให้ให้ให้เห็นว่าหัวเน่าเนี่ยตรงนี้ เนี่ย หัวเน่าเนี่ย
เจ็บไหมคะ
ไม่เลยครับ แค่รู้สึกเอ๊ะมันโดน จุดอะไรสักสักอย่าง
จุดยุทธศาสตร์ของผู้ชาย
<laughs> จุดยุทธศาสตร์
เนี่ย
มันยังไงอะรู้สึกสบายเหรอคะ
มันเหมือนแบบมันเหมือนมันโดนเส้นอะไร สักเส้นหนึ่งครับ
เส้นนกเขาคันครูจุก
มัน อืม
จุกครู อันนี้ไม่ใช่เส้นล้อเล่นนะเส้นเรื่องจริงนะเนี่ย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 เส้นที่แม่
อืม อืม
แม่เขาเรียนมา
เหยียบ แม่เรียนมา แล้วก็มันจะมีเส้นข้างขานี่หน่อยเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อ่า
รู้สึกได้
เนี่ยเส้นฮะ
อ่าอันนี้
อืม
อันนี้แบบข้างโคนขา
ข้างโคนขาเลยอ่ะ
อืม
เราไม่ได้เปิดผ้านะคะก็ให้
เราไม่เปิดผ้าเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
อ่า แค่บอกว่าเป็นเส้นโคนขาก็ ประมาณนี้
เส้นลมสำหรับบุรุษ <laughs> สองข้างหัวเน่าแล้วก็เส้นเนี้ย คือแบบ
พี่เบิ้ลบอกว่าให้กระทืบได้เลย
<laughs> ผู้ชายที่สูง อายุอ่ะ มีอายุเยอะๆ เขาก็จะมีปัญหาเนี่ย เนี่ย เนี่ย คือ เนี่ยเส้นหัวเน่าเนี่ยเห็นไหมมันจะ ตึงๆแข็งๆถ้าได้นวดแล้วมันจะรู้สึกหย่อนผ่อนคลาย เนี่ยแต่เส้นหัวเน่า หย่อนน่ะเหมือนมันเราเขม่าท้องได้ดีอ่ะจะทำให้ เรารู้สึกดี
ต้องฝึกเขม่าท้อง
ต้องฝึกค่ะ
อันนี้เส้นข้าง
เนี่ยเส้น เส้นข้าง
อ่ะดูเป็นภาพมุมมุมกว้างดีกว่า จะได้เห็นมองภาพออก
เส้นเนี้ยเนี่ยสองข้างเนี่ย
อืม
เนี่ย
เส้นที่เปิดประตูลมป่ะ
เนี่ย
ใกล้ๆกัน
ใช่ คือพอ
โอเค
นวดให้มากนะเดี๋ยว
เดี๋ยวดีด
ไม่อยู่บ้าน
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่จะนวดหัวให้
ใช้เท้าใช้เท้า
อืม
ใช้เท้าหรือว่าใช้มือบอกมา
ครับ